Facebook ของดรนิวนะครับอาจารย์สุพนัสอภิญญาณได้โพสต์ Facebook ล่าสุดนะครับ หนักเลยนะฮะใช้คำบอกว่ามีคนหนักแผ่นดินคนหนึ่งออกมาแซะคุณอนุทินด้วยการโยงกฎหมายกัญชาเสรีกับมาตราหนึ่งหนึ่งสองทั้งๆที่สองกรณีนี้แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงในหลายแง่มุมก็ทำให้ประชาชนได้เห็นอย่างชัดเจนคนหนักแผ่นดินรายนี้ต้องการให้สามารถหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ได้อย่างเสรีการจงใจแซะคุณอนุทินแบบข้างข้างคูคูด้วยตรรกะป่วยๆของคนหนักแผ่นดินในครั้งนี้จึงกลับกลายเป็นการแก้ผ้าตัวเองกลางสี่แยกเสียจนล่อนจ้อน คนที่เรียนจบปริญญาเอกด้านกฎหมายจากฝรั่งเศสบางคนนอกจากจะไม่เคารพหลักกฎหมายยังทำตัวไม่ต่างจากอาชญากรทางวิชาการอีกด้วยแทนที่จะโทษตัวเองที่คอยชี้นำให้คนอื่นทำผิดติดคุกติดตารางมีทั้งเด็กมีทั้งผู้ใหญ่โดนคดีรวมกันนับร้อยกลับโยนความผิดให้มาตราหนึ่งหนึ่งสองไม่ต่างจากสถุนโอ้โหเห็นไหมฮะ
อืม
นี่ผมอ่านตามที่ดรนิวโพสต์เลยนะ
ค่ะ
โอ้โห นี่
ตัวหนักเลยนะ คนหนักแผ่นดิน
หนักเลยฮะ